ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้อั่น กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับนะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ เขาอั่นก็เริ่มเกี่ยวเนี่ยแล้วครับ อ่ามื้อนี้รถเกี่ยวฮ้อนพังนะครับล้อนำมันแตก ว่าสิเปลี่ยนนำมื้อคืนก็เลยกลับมามัน ก็เลยดึกก่อนครับก็เลยว่าสิมาเฮ็ดตอนเช้าครับ ไปครับไปเบิ่งรถเกี่ยวเฮาครับ นี่นะครับอันอะไรล้อนำ ตาไปซื้อมาเมื่อวานครับว่าสิมาเปลี่ยนกลับมาค่ำโพด ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดตอนเช้าเอา เดี๋ยวเขาสิมาหยับรถเกี่ยวออกมาข้างนอกครับตอนนี้มันจอดอยู่ข้างในอยู่จะมาเติมน้ำมันกับ อาจารย์บีท่า <coughs> รถเกี่ยวเขาเป็นรถเกี่ยวเกษตรนอนนานะครับ เกษตรพัฒนานะครับ โอ้หลง น้องพอดพาเว้าดูหลาย หลงติดปากซ้ำเกษตรนอนนาว่าซั่น นะครับตู้สวิตช์กุญแจ <coughs> สิเติมน้ำมันกับอาจารย์บีก่อนนะครับ เติมถ่าเพิ่น ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันนะครับน้ำมันเขาเติมมื้อละหกถังครับ อ่าถังละยี่สิบลิตรก็ รวมหมดก็ร้อยยี่สิบลิตรนะครับต่อมื้อ ตกเรียกก็ค่าน้ำมันลิตรละสามสิบบาทก็ประมาณ สามพันหกร้อยบาทครับค่าน้ำมันต่อมื้อ เอ่อซุมื้อนี้อั่นที่บ่ได้อั่นถ่ายคลิปลงนะครับก็คืออั่นค่ายากเกี่ยวข้าวนะครับ ไปนำรถเกี่ยว บางเที่ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนเพิ่นขับ บางเที่ยก็ได้ซ่อมรถ ส่วนมากไปไปไล่หนูกับ ไปไล่หนูมากกว่าครับได้มื้อละหกเจ็ดตัว หนูพุก มื้อก็เอามาผัดมาปิ้งมาทอด ทางแรกหมดละเดี๋ยวเปลี่ยนทางสอง อ่าเนี่ยได้ครับอันล้อน้ำ ซื้อมาซื้อมาเมื่อวานนะครับราคาเจ็ดพันครับ อันตัวนี้ที่มันแตกนะครับเขาสิเอามาถอดออก ตัวนี้ล้อน้ำมันอยู่ข้างในตัวนี้มันเป็นบูทเขาต้องเอา อ่าแม่แรงไฮดรอลิกหัด อ่าอัดออกเอานะครับ ไม่ค่อยออกแล้วก็ถอด เขาถอดตีนนะครับมาออกออกมาสองแผ่นนะครับ ก็จะได้เอา เอา ไฮดรอลิกเข้าอัดได้ <laughs> เพราะนั้นทักทายท่านผู้ชมนะครับไม่ได้ทายโดนเนาะ
อันสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับไอ้เมานะครับไอ้เมามาเฮ็ดซอยครับ
ป้าหัดพุดเว้ย
เดี๋ยวเฮ็ดซอยเขามาเบิ่ง
ได้ได้จากแบบ ดอกนะครับ เขาใส่อันตัวแรกครับตา ตัวแรกตัวแรกมันทนมันดี
โอ้ยยายมันไปเอาผ้ามาลืม
โอ้แข็งแข็งบ่แสดงว่าตัวนั้นแหละ แต่ว่ามันเข้าไปเราเด้ ตัวนี้เข้าไปแล้ว
น่าจะออกมาหาอยู่สนอก
อืมแม่นนั่นล่ะแนวโยก
พี่ เบียร์บ่พี่
แม่นมันน่ะลอกคือมาหน่อย
มันมีอัน เกียดวัดบ่
โอ้ย
อันนั้นเขาที่หรอเข้าไป
สลักมันดันออก อันสลักโธ่มันเนียนกระโดดเยอะ
แม่นเขาบ่ได้
ล้มละลั่นเดียว
สุดไป มันจะเป็นแบบตูดขึ้นมาสูง ฮะฮะ มันบ่คืนเขาต้องเอาอันค้อนดันนะครับแกนให้เราดูคืนเล็กน้อยนะ บ่ดูดคืน
มันห้อยมันจิ้วบ่น โอ้มันสลักตัวนึง สลักตัวทรง
คือเปลี่ยนสลักเพิ่น
ว่าเวลานั้นนั่น เฮาหา เหล็กเอาอย่างเงี้ยน่ะลุง
อันนี้ออกแล้วนะครับ ตัวล้อนำตัวที่มันแตกครับ ก็สิออกได้ นะครับรถเกี่ยวเขาซ่อมแล้วแล้วเขากำลังจะเอาลงมาเกี่ยวนะครับ ตอนนี้มาเกี่ยวเขาพ่อตาหำนะครับ มันเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับบัดนี้ อ่ามื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอ่ากำลังลงเริ่มเกี่ยวข้าวครับบัดนี้ อ่าสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ